สวัสดีค่ะ วันนี้มนพาเพื่อนๆมาเที่ยวมารีน่านะคะ มาดูความสวยงามของท่าเรือมารีน่ากันนะคะ แล้วมนก็จะพาเพื่อนๆเอาขนมปังไปให้ปลา อยู่ข้างในท่าเรือนะคะ
ปลามีไม่ค่อยเยอะนะคะ มนก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็น เพราะว่าอากาศหนาวนะคะ ปีที่แล้วที่มนไปช่วงซัมเมอร์นะคะ ปลาเยอะมากๆเลยนะคะ พอเราโยนขนมปังลงไป มากันเต็มเลยนะคะ แต่ยังไงมนก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีช่วง ตอนซัมเมอร์นะคะ แล้วมนก็เอาขนมปังให้ปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มนก็จะพาไปชมวิวกันต่อเลยนะคะ และมนได้เก็บทุ่งหญ้าสีเหลืองมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ สวยงามมากนะคะ หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้มนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ